ครับนักข่าวก็ถามพิธาแบบนี้นะครับว่าเนี่ย คิดยังไงกับเรื่องเพื่อไทยคุยกับพรรคอื่นพิธาเขาตอบมีสปิริตนะครับเขาบอกว่า ไม่เป็นไรนะครับมันเป็นการคุยกันปกตินะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นการคุยกันปกตินี่ก็เป็นเรื่องหลักการปกติแค่นั้นเองไม่อยากให้ใครมองการคุยที่เพื่อไทยเขาคุย ในแง่ลบนะครับไม่อยากให้มองแบบนั้นในแง่ลบไม่มีนะครับนั้นก็แต่เขาย้ำนะครับว่าเรื่องของการคุยเป็นเรื่องปกติก็จริง นะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ถ้าลุกลามไปถึงขั้นท่านผู้ชมฟังนะครับวันนี้เป็นวันแรกที่ท่ามกลางขบวนการของพรรคการเมืองซึ่งแพ้พิธาแต่พยายามรวมหัวไล่พิธาออกจากพรรครัฐบาลไปเป็นฝ่ายค้านนะครับอย่าง ดุเดือด มา สองสาม วันแล้ว ราวกับเสียง สิบสี่จุดห้า ล้านเป็นสิ่งที่ไม่มีความหมายและราวกับเสียงของพิธานั้นเป็นอาชญากรนะครับพิธาเริ่มตอบโต้แล้วพิธาเขาประกาศนะครับว่า ถ้าเป็นการคุยกันระหว่างพรรคการเมืองเนี่ยเป็นเรื่องหลักการปกติไม่เป็นไรแต่ถ้ามีการเชิญเข้ามาร่วมรัฐบาลจริงๆนะครับถ้ามีการเชิญเข้ามาร่วมรัฐบาลจริงๆนะครับ พิธาใช้คำนี้ ก้าวไกลอยู่ด้วยไม่ได้ในสมการนั้น คำพูดนี้มีนัยยะคำพูดนี้มีความหมายนะครับเพราะตอนนี้สังคมมองกันหมดแล้วว่าเพื่อไทยเนี่ยอาจจะชวนรวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐมา ร่วมรัฐบาล หรืออาจจะเป็นภูมิใจไทย นะครับเป็นครั้งแรกพิธาบอกที่พิธาบอกว่าถ้ามีการเชิญเข้ามา พรรคลักษณะนี้ ก้าวไกลจะไม่อยู่ในสมการนั้นด้วย น่าจะเป็นสัญญาณที่ชัดเจนแล้วนะครับว่า เพื่อไทยต้องตัดสินใจแล้ว ระหว่างก้าวไกลพรรคชนะอันดับหนึ่งอยู่ในรัฐบาลหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเสียง กับการเอาภูมิใจไทยพลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติเข้ามา เพื่อไทยจะเลือกใคร จดตัวเลขกัน เดี๋ยวเราวิเคราะห์สูตรจัดตั้งรัฐบาลกันนะครับ ก้าวไกลวันนี้มีสสหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ พรรคภูมิใจไทยมีสสเจ็ดสิบเอ็ด อ่านะครับก้าวไกลมีหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คำถามทางการเมืองตอนนี้คือภูมิใจไทยพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติเนี่ยซึ่งรวมหัวกันกดดันให้เพื่อไทยไล่ก้าวไกลออกจากรัฐบาลเนี่ยนะครับ เพื่อไทยจะหน้ามืดเอาใคร ก้าวไกลมีหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ถ้าไล่ก้าวไกลแล้วได้ภูมิใจไทยพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติมานะครับภูมิใจไทยมีเจ็ดสิบเอ็ด นะครับพลังประชารัฐมีสี่สิบนะครับแล้วรวมไทยสร้างชาติเนี่ยมีสามสิบหก นะครับ ก้าวไกลหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด พลังประชารัฐภูมิใจไทยรวมไทยสร้างชาติรวมหนึ่งร้อยสิบเจ็ดก็ยังน้อยกว่าพิธาอยู่อีกสี่ ดังนั้นถ้าเสียก้าวไกลไป ก็ได้พรรคกลับมาไม่พอ ต้องเติมด้วยพรรคอื่นเช่นชาติไทยพัฒนาหรือชาติพัฒนากล้า นะครับซึ่งถ้าเติมแล้วเนี่ยก็จะทำให้ได้สสเพิ่มขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า มากกว่าก้าวไกลนิดหน่อยแปดเสียง สำหรับนักการเมืองที่หน้ามืด เออถ้าได้ภูมิใจไทยนะครับถ้าได้รวมไทยสร้างชาติได้พลังประชารัฐได้ชาติไทยพัฒนาได้ชาติพัฒนากล้าดูจากกำไรเพราะได้แล้วหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าเสียหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดแต่ได้หนึ่งร้อยห้าสิบเก้ากำไรชัดๆแต่ท่านคิดว่านะครับ นะครับ ท่านคิดว่า หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดของก้าวไกล ที่มีคนเลือก สิบสี่จุดห้า ล้านนะครับ กับหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าของภูมิใจไทย พลังประชารัฐและรวมไทยสร้างชาติ นะครับ ซึ่งมีคนเลือกรวมกันทั้งประเทศห่างจาก สิบห้า ล้าน สิบสี่จุดห้า ล้านของก้าวไกลราวสวรรค์นรกเนี่ยนะครับ ใครจะเป็นฐานสนับสนุนรัฐบาลได้ดีกว่ากันคนเป็นรัฐบาลต้องคิดนะครับคุณเอาก้าวไกลออกไป สิบสี่จุดห้า ล้านหันหลังให้คุณนะครับไม่ต้องมาคิดว่าถ้าคุณไล่ก้าวไกลแล้วเขาควรจะสนับสนุนพวกคุณต่อไม่ใช่เขาก็ต้องทำงานอย่างตรงไปตรงมา เพราะเขาประกาศแล้วนะครับมีลุงไม่มีเราถ้ามีการเอาพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติมาเขาก็จะไป เพื่อไทยก็ต้องเลือกครับคุณจะเอาใครอะครับ ผมไม่รู้ ไม่รู้แล้วนะครับว่าเพื่อไทยจะเอาใคร แต่ถ้าถามผมว่าเพื่อไทยควรจะเอาใครเนี่ยผมก็ต้องบอกว่าคุณก็ต้องเอาก้าวไกลครับ ส่วนเรื่องอื่นมันจะเป็นยังไงคุณไปหาทางแก้กันแต่หลักการคือคุณต้องเอาก้าวไกล นะครับแต่ถ้าเกิดมันไม่เกิดตามหลักการนี้อันนั้นก็คือเรื่องของเพื่อไทยแล้วนะครับ ชะตากรรมทางการเมือง มันก็คาดเดายากนะครับว่าแต่ละคนเนี่ยจะเลือกทางไหนหลายครั้งคนเลือกทางทางการเมืองที่ผิดนะครับแล้วก็ ปัญหาทางการเมืองก็ปั่นป่วนตามมานะครับ มีรายงานข่าวล่าสุดนะครับว่า เพื่อไทยนะครับพรุ่งนี้จะรอความเห็นของสว นะครับว่ามีความเห็นอย่างไรกับการเจรจาจัดตั้งรัฐบาลนะครับแล้วก็จะมีการนัดแปดพรรคมาคุยกันในวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า คือวันอังคารบ่ายสองนะครับแล้วก็จะมีการแถลงทิศทางการจัดตั้งรัฐบาลในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับว่าเอาอย่างไรกันแน่นะครับ ข่าวส่วนใหญ่วันนี้ก็คือ เพื่อไทยรับลูกพลังประชารัฐนะครับ ไม่ร่วมพรรคแตะมหนึ่งหนึ่งสอง อ่านะครับอันนี้ข่าวออกมาแบบนี้ นะครับว่าเพื่อไทยรับลูกพลังประชารัฐแค่คำว่าเพื่อไทยรับลูกพลังประชารัฐเนี่ยเพื่อไทยก็เสียแล้ว นะครับเพื่อไทยก็เสียแล้วนะครับเ เพราะฉะนั้นความเคลื่อนไหวทางการเมืองมันเป็นแบบนี้นะครับมีการขยับของพิธาที่เขายืนยันว่า เขาไว้ใจเพื่อไทยเขาเชื่อมั่นเพื่อไทยนักการเมืองอย่าเสียสัจจะ นะครับนักการเมืองอย่าเสียสัจจะและคนเป็นนักการเมืองนั้น ต้องไม่ทรยศประชาชนนี่คือเสียงของนักการเมืองหน้าใหม่ นะครับที่สอนนักการเมืองกลุ่มซึ่งอ้างตัวเองว่าเก๋าเกมนะครับ อ้างว่าตัวเองนั้นอยู่วงจรทางการเมืองมานานนะครับ นักการเมืองหน้าใหม่สอนนักการเมืองหน้าเก่าว่าสัจจะสำคัญ อายไหมครับ ไอ้พวกเก๋าเกม ไอ้พวกเก่าแก่คุณอายไหมครับ นักการเมืองหน้าใหม่เขาสอนคุณอย่างนี้ครับคุณจะมาบอกว่าเฮ้ยผมเก๋าเกม ผมเก่ง ผมไม่ชนะแต่ผมได้ตำแหน่งเพียบ คุณคิดว่าประชาชนเขามองพวกคุณยังไงครับ นะครับคุณคิดว่าประชาชนเขามองพวกคุณยังไงระหว่างคนซึ่งอ้างว่าผมไม่ชนะแต่ผมได้ตำแหน่งเพียบ กับคนซึ่งชนะอันดับหนึ่ง แล้วเขาบอกว่าสัจจะสำคัญที่สุด คุณคิดว่าใครอยู่ในใจประชาชนมากกว่ากันนะครับ ผมก็ตอบไม่ได้ นะครับแต่ผมว่าท่านผู้ชมมาตอบได้ นะผมว่าท่านผู้ชมเนี่ยตอบได้ว่าระหว่างนักการเมืองหน้าเก่าๆ นะครับที่คนเลือกไม่เยอะ แต่กระเสือกกระสนดิ้นรนทำทุกทางให้ตัวเองได้ตำแหน่ง แล้วอ้างว่านี่แหละคือวิถีคนเก๋าวิถีคนเก่ง กับนักการเมืองซึ่งชนะอันดับหนึ่ง ชนะไอ้พวกเก๋าเกมทั้งประเทศเนี่ยเขาชนะอันดับหนึ่งเนี่ยแล้วเขาบอกว่าเขาเขาคิดว่าสำหรับเขาเนี่ยสัจจะมันสำคัญที่สุด ไม่ใช่การทรยศไม่ใช่การหักหลัง นักการเมืองเก่าๆนักการเมืองเก่าๆคุณคิดว่าประชาชนเขาอยากได้ใครมากกันมากกว่ากัน ระหว่างไอ้พวกแพ้ ที่อ้างว่าตัวเองเก๋าเลยได้ตำแหน่งเยอะ กับคนที่ชนะแล้วบอกว่าเขาไม่หักหลังประชาชนคุณไปคิดเอาเองแล้วกันนะครับคุณไปคิดเอาเองแล้วกัน ว่าระหว่างคนแพ้ที่ได้ตำแหน่งเยอะแล้วอ้างว่าตัวเองเก๋ากูเก่งกูแน่ กับคนชนะที่เขาบอกว่าเขาขอรักษาสัจจะกับประชาชนเนี่ยใครจะอยู่ในใจประชาชนมากกว่ากัน นะครับ มีคนหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์ท่านผู้ชมนะครับด่าคนที่เลือกพรรคก้าวไกลเพราะผมบอกไว้แล้วว่านโยบายของผมคือผมไม่ยอมให้มีคนมาด่าคนดูผมไม่ว่าจะเป็นคนดูที่เป็นคนเสื้อแดงหรือคนเสื้อไหนก็ตามเพราะฉะนั้นบล็อกคนที่เข้ามาด่าท่านผู้ชมนะครับผมไม่ยอมเพราะว่าอันนี้มัน YouTube ผมเองครับ เพราะเมื่อเป็น YouTube ของผมเองเนี่ยผมรังเกียจ นะครับคนที่มาโจมตี คนรักประชาธิปไตย นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนเสื้อแดงคนเสื้อส้มคนเสื้ออะไรใครก็ตามที่รักประชาธิปไตยเนี่ยผมถือว่าเป็นเป็นเพื่อนผม ผมรังเกียจคนที่เข้ามาด่าคนรักประชาธิปไตยในช่องทางของผมเพราะฉะนั้นถ้าผมเห็นผมบล็อกผมไม่ให้คนอย่างพวกคุณนะครับซึ่งเป็นคนส่วนน้อยของสังคมอยู่แล้วเนี่ยมาใช้พื้นที่ของผมในการโจมตีคนรักประชาธิปไตยนะครับผมไม่ยอม นะครับอย่างเด็ดขาดถ้าผมเห็นผมบล็อกท่านผู้ชมเห็นคนไหนแสดงความเห็นนะครับในการโจมตีคนรักประชาธิปไตยบอกผมผมบล็อกทันทีผมไม่แสดงความเห็นเพราะคนพวกนี้คือ ไอ โอ ขยะ นะครับความเห็นของคนทุกคนเราต้องฟังแต่ความเห็นของ ไอ โอ เป็นสิ่งมีชีวิตหรือเปล่าเรายังไม่ทราบหนึ่งคนมีร้อยบัญชีไม่มีตัวตนบล็อกได้บล็อกไป อย่าให้ความเห็นแบบนี้มีพื้นที่เพราะความเห็นแบบนี้ไม่ใช่ความเห็นของคน นะครับไม่ใช่เพราะเป็นความเห็นที่มีหลายบัญชีปลอมตัวกัน นะครับอ่ะนะครับอันนี้ก็ สำหรับเรื่องของพรรคก้าวไกลวันนี้ก็เป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมใน Facebook อย่าลืมนะครับมาดูโพลนะครับมาตอบคำถามโพลใน YouTube Sirotetalk ผมแปะลิงก์ไว้อยู่แล้วนะครับว่า YouTube Sirotetalk เนี่ยเข้าได้ช่องทางไหนนะครับ ท่านที่ดูใน Facebook ก็สมัครสมาชิกเพจผมได้นะครับหรือว่าส่งดาวสนับสนุนส่วนท่านที่ดูทาง YouTube ก็ สนับสนุนทาง Super Chat กับ Super Sticker นะครับได้นะครับมองไปที่ปุ่มแชทเห็นเครื่องหมายบวกนะครับแล้วก็ตรงกลางจะเห็นเป็นสัญลักษณ์ตัวเงินดอลลาร์นะครับสามารถสมัครสมาชิกรายเดือนเป็นสมาชิกด้อมต่างๆนะครับด้อมหมูแผ่นด้อมหมูกรอบต่างๆนานาได้หรือมองที่มุมขวาด้านล่างนะครับสแกน คิว อาร์ Code ได้ด้วยเพื่อสนับสนุนการทำงานของผมนะครับ ก้าวไกลผมคิดว่าวันนี้เนี่ยนะครับเขาเริ่มขยับยุทธศาสตร์เขาเริ่มตั้งหลักได้แล้วว่าเขาจะ นะครับทำอย่างไรดีกับสถานการณ์ตอนนี้นะครับผมอ่านความเห็นของก้าวไกลสารวัตรเพียวนะครับซึ่งเขาบอกแบบนี้ นะครับสารวัตรเพียวเนี่ยนะครับเป็นคนที่ตั้งใจทำงานนะครับแล้วก็ สารวัตรเพียวถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยเขาเป็น ไม่พูดดีกว่านะครับเดี๋ยวจำผิดนะครับอ่า อ่าสารวัตรเพียวนะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดแปดพรรคอยู่เป็นปึกแผ่นมั่นคงนะครับ ต่อสู้เคียงข้างกันไปนะครับเป็นระยะเวลาต่อเนื่องนะครับอย่างเช่นที่ได้บอกท่านผู้ชมไปเมื่อสักครู่นี้ว่าประมาณสิบเดือนนะครับไม่เอาพรรคขั้วเผด็จการมาร่วมรัฐบาลเลยนะครับ อยู่กันไปแบบนี้นะครับเป็นระยะเวลาสิบเดือนนะครับไม่เอาพรรคขั้วเผด็จการนะครับมาร่วมรัฐบาลเลยนะครับ สิ่งนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ดีมากกว่าแล้วผมอ่านเพราะว่าคราวนี้สารวัตรเพียวก้าวไกลนะครับเขาคิดเหมือนผมนั่นก็คือ แรงกดดันมันจะต้องไปอยู่ที่สวนะครับ สารวัตรเพียวเนี่ยชื่อจริงคือพันตำรวจตรีชวลิตเลาหะอุดมพันธ์นะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดแปดพรรคนะครับเป็นปึกแผ่นมั่นคงนะครับแรงกดดันจะไปอยู่ที่สวนะครับว่าทำไมขัดขวางการเลือกนายกรัฐมนตรีตามเจตจำนงของประชาชน สิ่งที่ประเทศที่อารยประเทศเกิดขึ้นก็คือเมื่อมีการขัดขวางการเลือกนายกจากเจตจำนงของประชาชนจำเลยคือคนเหล่านั้นจำเลยคือคนสวสิ่งที่ขบวนการนักการเมืองหมาจิ้งจอกนำในประเทศไทยคือการไม่โจมตีสวโจมตีว่าคนผิดคือก้าวไกลท่านท่านผู้ชมจะเห็นนะครับว่าวันนี้มันมีบรรยากาศแบบนี้บรรยากาศของกลุ่มหนึ่ง กระเฮี้ยนกระหืออยากเป็นรัฐบาลเองอยากจะตั้งนายกเองทั้งที่ตัวเองไม่ได้ชนะนะครับพยายามโจมตีว่าก้าวไกลผิดที่สวไม่ยอมรับ ส่วนก้าวไกลเขาบอกว่าไม่ใช่นะ แปดพรรคต้องจับมือกันต่อเพื่อให้ประชาชนเห็นว่าไอ้พวกสวต่างหากที่ผิด วิธีคิดมันต่างกันฝั่งหนึ่ง ไม่จับมือกับขั้วเผด็จการไม่จับมือกับรวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐแล้วบอกว่าฝ่ายประชาธิปไตยฝ่ายแปดพรรคต้องเคารพ เอ็ม โอ ยู ต้องมีสัจจะที่ให้ไว้กับประชาชนนะครับ ไม่ร่วมมือ นะครับ กับพวกนั้นสู้กันไป แต่อีกกลุ่มหนึ่งบอกว่าไม่ใช่นะสวเขาไม่ได้ผิดนะก้าวไกลคุณนะฮะทั้งผิดคุณมันคนพวกเพื่อนน้อยคุณไม่มีใครคบพวกผมมาเพื่อนเยอะเดี๋ยวผมจะหาสวมาหนุน มันบัฟกันแบบนี้ มันบัฟกันแบบนี้นะครับก่อนหน้านั้น มันคือคำอธิบายสองชุดก้าวไกลบอกว่าเฮ้ยสวคือปัญหาแปดพรรคต้องเหนียวแน่นต้องรักษาสัจจะ ต้องไม่จัดตั้งรัฐบาลข้ามขั้วกับพวกเผด็จการอีกพวกหนึ่งบอกว่าไม่ใช่ก้าวไกลคุณมันกระจอกคุณมันแก๊งเด็กอ่อนคุณมันพวกไม่เก๋าเกมอย่างพวกผมนะครับ ผมรู้จักสวเยอะ เดี๋ยวสวเขาจะมา แล้วเราก็ไปจับมือกับพวกขั้วเผด็จการได้มันก็มีคำอธิบายอีกกลุ่มหนึ่งนะครับซึ่งไม่ได้แปลว่าพรรคเพื่อไทยเขาพูดแบบนี้นะครับผมพูดกระแสในโซเชียลในกระแสนักการเมืองไม่ได้บอกเพื่อไทยพูดนะครับเดี๋ยวจะมีการไปว่าเพื่อไทยเขาพูดถึงนักการเมืองบางคน กองเชียร์พรรคการเมืองบางพรรค ทีมสื่อของพรรคการเมืองบางพรรคปั่นกระแสแบบนี้นะครับ มันต่างกันตรงนี้ไงกลุ่มหนึ่งบอกว่ารักษาสัจจะ ไม่จับมือเผด็จการอีกกลุ่มหนึ่งบอกว่า ขอไปเอาใจสวขอไปเอาใจพรรคเผด็จการ แล้ว มาเป็นรัฐบาลกันให้ได้ก่อนนะครับก็เนี่ยแหละครับ สารวัตรเพียวพันตำรวจตรีชวลิตเลาหะอุดมพันธ์พรรคก้าวไกลเขาบอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการกดดันสวว่าทำไมไม่เลือกนายกที่ประชาชนเลือกไม่ใช่มากดดันแปดพรรคกันเอง ประโยคนี้ดี เป็นประโยคตามหลักการเลยสิ่งสำคัญที่สุดคือการ กดดันสวนะครับไม่ใช่มากดดันแปดพรรคกันเองแต่สิ่งที่เกิดขึ้นในเวลานี้ความเป็นจริงคือกดดันก้าวไกลให้เลิกเป็นรัฐบาล กดดันก้าวไกลให้ออกไปเป็นฝ่ายค้านนะครับ แล้วไม่กดดันสวนะครับสังเกตให้ดีนะครับพรรคการเมืองบางกลุ่มนะครับไม่มีการแตะต้องสวไม่มีการวิพากษ์วิจารณ์สวเลยนะครับขณะที่ก้าวไกลเขาพยายามชี้ว่าปัญหามันอยู่ที่สวนะปัญหาไม่ได้อยู่ที่ก้าวไกลนะครับเพราะฉะนั้นมีความแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับในแง่คำอธิบายในแง่ความคิดในแง่วิธีคิดในแง่มุมมองทางการเมืองนะครับ ซึ่งผมไม่สามารถจะบอกได้นะครับว่าแบบไหนถูกแบบไหนผิดนะครับ แต่ ผมเล่าให้ท่านผู้ชมฟังได้ว่ามันมีมุมมองแตกต่างกันขนาดไหนแล้วท่านผู้ชม วินิจฉัยเองตัดสินเองว่าแบบไหนถูกหรือว่าแบบไหนผิดมากกว่ากันนะครับผมไม่ไม่ไปยุ่งกับเรื่องตรงนั้นนะครับของท่านผู้ชม